สวัสดีค่ะพี่น้อง เบิ่ง อันนั้นหิมะลงเด้อค่ะนะ เทิงเขานะคะ นี่ อันฝนก็กำลังสิมาค่ะ ฝนกำลังรินๆ จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ มาค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกัน ว่าจูลี่สิพาพี่น้องไปไสเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะ ตามมาเบิ่งกันค่ะ ฝนพรมลงเม็ดปอยๆ เด้อค่ะ คือบ่แม่นตกแฮงนะคะพี่น้อง แค่เป็นปอยๆ จูลี่ก็เลยสิพาพี่น้องเลาะซื่อๆ ดอกค่ะ ออกเลาะออกหยังจักหน่อย เพราะว่าสิรอให้ฝนมันหยุด คือสิบ่หยุดง่ายค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนกำลังเป็นหน้าฝน กำลังช่วงฝนตกค่ะ รอบ่ไหว ตอนนี้มันก็แค่ปอยๆ จูลี่ก็เลยว่าสิพาพี่น้องเลาะจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ คันแม่นว่าเห็ดออกนี่ สงสัยเห็ดจูลี่คือสิเน่าหมดแล้วล่ะค่ะพี่น้อง เพราะว่าฝนมันหลายค่ะ ฝนตกซุมื้อเนาะพี่น้อง จูลี่พูดถึงเห็ดมันปูเด้อค่ะเด้อ จักมันสิออกหรือบ่ออกบุ จูลี่ก็คิด จูลี่ก็เว้าไปซื่อๆ นี่ล่ะ ว่าคันแม่นมันออกนี่สงสัยคือสิเน่าหมดแล้วล่ะ เบิ่งทรงค่ะ ฝนคือเป็นสีแฮงๆ เนาะบัดนี้ ตอนแรกออกบ้านมาก็คือเป็นสีปอยๆ บัดนี้เริ่มเป็นเม็ด แต่ว่าอยู่ในป่ากะ จูลี่ก็บ่โดนฝนดอกค่ะพี่น้อง นอกเสียจากว่าสิแฮงกว่านี้เด้อค่ะเด้อ มา เดี๋ยวลุ้นกันต่อจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เอา พ้อเห็ดเข้าดอกหนึ่งแล้วบัดนี้ แต่ว่าสงสัยคือสิเฒ่าแล้วล่ะค่ะ นี่ เบิ่งทรงอะ เห็ดก้นครก เห็ดเข้า เห็ดลัสโซล่าเด้อค่ะ นี่ เฒ่าแล้วค่ะ เฒ่าแล้ว ขาเขาเป็นแมงแล้วค่ะ นี่ อ่ะ ปล่อยไว้นี่ล่ะค่ะ ให้เขาเป็นเชื้อเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็สิเป็นเห็ดระโงกฝรั่งคือใดนี่ แม่นอยู่ค่ะ แม่นอยู่ เห็ดระโงกฝรั่งนั่นล่ะค่ะนี่ นี่ เห็ดชนิดนี้จูลี่บ่เคยกินเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ จูลี่ดึงให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆ นี่ นี่ค่ะ ลักษณะเขา เป็นทรงนี่ล่ะค่ะ อยู่นำกันสองดอก นี่ ขาเขาสิมีถุง นี่ค่ะ โอ้ย ขา นั่น นี่ เห็ดระโงกฝรั่ง เช็ดมือกัน ถ้าเทียบพ้อเห็ดกินได้ <laughs> พอดีจูลี่อยู่ในป่าแล้วเด้อค่ะ ฝนก็ตกอยู่ค่ะ บ่แม่นตกแฮงค่ะ ฝนก็เป็นสีรินๆ อยู่ในป่าก็เลยบ่เปียกเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดลาสลาดอกนี่แหม เฒ่าแล้ว นี่ เห็ดก้นครก เห็ดลาสลาเนาะพี่น้อง มันแก่แล้ว มันชราแล้ว เอา ฝนเริ่มแฮงแล้วเด้อบัดที่นี่ เอาจั่งใดล่ะบัดนี้พี่น้อง ย่างก็บ่ทันได้ฮอดป่าเห็ดมันปูซ้ำ เห็นใบไม้เหลืองๆ <laughs> นึกว่ามันพ้อเห็ดมันปู บ่ทันได้ฮอดป่าเห็ดมันปูซ้ำบัดที่นี่พี่น้อง ฝนฮำล่ะ คือบ่ล่ะหือบัดนี้ อ่ะ เดี๋ยวจูลี่สิฟ้าวย่าง จั่งใดพี่น้องก็ย่างนำให้ทันเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวจูลี่สิฟ้าวไปส่องเบิ่งแล้วก็สิฟ้าวโง่คืนบ้านซะละค่ะ ทรงสิบ่คือ เพราะว่าฝนสิเริ่มแฮงแล้วค่ะ เนาะพี่น้อง จั่งที่บอกเด้อค่ะ ช่วงนี้ฝนหลายค่ะ ช่วงนี้ สัวสิมาฮอดป่าฝนก็ฮำพอดี พ้อดอกหนึ่งล่ะพี่น้อง เอา ค้อนตามานำ เลาะต่อเนาะบัดนี้ ใบไม้ก็เหลือง เห็ดก็เหลือง โอ้ย จั่งแม่นม่วนเนาะบัดนี้พี่น้อง นี่ เหลียวมาแต่ไกลเห็นใบไม้เหลืองๆ นึกว่าแม่นเห็ด ผัดเป็นใบไม้ซ้ำซะบัดนี้ ซุมนี้สิแม่นเห็ดระโงกบ่นี่ แม่นอยู่ดอกค่ะ เห็ดระโงกฝรั่งหั่นล่ะ มันแฮ่งบานแล้วอันนี้ ดอกนี่บานแล้ว อยู่นำกัน อยู่นำกันกะสามสี่ดอกอยู่ เห็ดระโงกค่ะ ก็ซั่วสิย่างมาฮอดป่าฝนฮำพอดีค่ะพี่น้อง พ้อดอกเดียวอีกต่างหาก เดี๋ยวจูลี่สิโง่คืนบ้านดอกเด้อบัดที่นี่ แต่ว่าสิโง่บ่กลับไปทางเก่าค่ะ สิโง่คืนทางใหม่ สิได้ไปเบิ่งหม่องใหม่นำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เบิ่งเดี๋ยวจูลี่สิให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ นี่เดี๋ยวจูลี่สิเลาะนำหมู่นี่ล่ะค่ะ สิไปโผล่อีกหม่องหนึ่ง สิไปโผล่อีกป่าหนึ่ง แล้วก็สิโง่ลงบ้านค่ะ สิบ่คืนไปทางเก่าค่ะพี่น้อง โง่มาฮอดป่านี่แล้วค่ะ แต่ว่าบ่ทันได้พ้ออีกจักดอกดอก โอ้ย เมื่อยเลยค่ะ ฝนก็ฮำ เห็ดก็บ่ทันได้ ได้ดอกเดียวคอหล่อ จั่งที่เก็บให้เบิ่งนั่นล่ะค่ะ นี่ป่านี่จักสิโชคหรือบ่โชค เบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง ลุ้นนำกันเนาะค่ะ บ่ได้มาโดน นึกว่ามันสิหลายๆ เต็มอากลาก บานเทะเลทะเลอยู่ เอา เหีย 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 เอา เห็นบ่ค่ะพี่น้อง ได้อีกดอกหนึ่ง ดอกนี้ก็งามอยู่ค่ะ พอใส่ได้อยู่ ดอกนี้ เอา สองดอก โอ้ย ขาหักค่ะ ขาพลอย โอ้ย ขาพลอย นี่สามดอกอยู่นำกันค่ะ นี่ เป็นจุ่มอยู่ สามใบเถานั่นเด้อค่ะ ขาเขาหัก หักก็ปล่อยถิ่มไว้หั่นละค่ะ นี่ เอา ได้สี่ห้าดอกหนึ่งดอกค่ะ มื้อนี้ คือสิส่ำนี่ละเบิ่งทรงค่ะ นึกว่ามันสิเหลือง นึกว่าสิเหลืองอากลากเต็ม อันนั้นอยู่ เต็มป่าอยู่ก็บ่มี ก็บ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะ คือสิส่ำนี่ล่ะค่ะ นี่ จูลี่ก็สิโง่ลงบ้านซะละ บัดนี้ จั่งที่บอกเด้อค่ะ ฝนฮำค่ะ ฝนไล่ค่ะพี่น้อง จูลี่สิโง่คืนบ้านดอกค่ะ เดี๋ยวไว้มื้อลุนจั่งค่อยว่ากันใหม่เนาะค่ะ ให้ไว้เมื่ออากาศดีๆ บ่มีฝนก่อนค่ะ ซั่นกะคลิปนี้ก็สิเอาไว้เท่านี้ละเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฝนมาอีกรอบนึงแล้วค่ะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย